แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแต่แล้ว เทียนก็ดับลงมีคนมาเคาะประตูห้องแต่ลุงบอกดิฉันห้ามเปิดเด็ดขาดดิฉัน จึงไม่ได้ไปเปิดได้แต่นั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่หน้าหิ้งพระผ่านไปสักพักหนึ่งมีคนมาทุบหน้าต่างห้องพระทุบหลายครั้งมาก แต่ดิฉันก็ทำเป็นไม่ได้ยิน แต่จู่ๆหน้าต่างก็เปิดออกเองเราหันไปดูเจอเงาดำๆนั่งหยองๆอยู่ขอบระเบียงนั่งจ้องมองมาที่เรา จากที่เงานั่งจ้องดิฉันอยู่ที่ระเบียงดิฉันก็ไม่สนใจนั่งหลับตาทำสมาธิต่อไปคือดิฉันหลับไปตอนไหน ไม่รู้ดิฉันมารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วดิฉันหันไปดูที่หน้าต่างเห็นแสงพระอาทิตย์จึงเปิดประตูลงไปข้างล่างเห็นแม่กับลุงได้เตรียมของกันมีดอกไม้ธูปเทียนเสื้อผ้าชุดสีขาว และผ้าดิบเรานั่งทานข้าวกันแล้วลุงก็ถามว่าเมื่อคืนเองคงจะหนักเองรีบทำอะไรให้เสร็จแล้วไปหาพระป่าด้วยกันเราช่วยกันแบกสิ่งของต่างๆขึ้นหลังรถแล้ว เดินทางวัดของท่านพระป่าอยู่ห่างจากตัวเมืองไปมากทางเข้าลำบากเป็นดินแดง ตลอดทางกว่าจะถึงก็เอาเรื่องเหมือนกัน พอไปถึงท่านพระป่าก็ได้เดินมาหาเราบอกให้ดิฉัน ไปเปลี่ยนใส่ชุดขาว หลังจากที่เปลี่ยนชุดเสร็จดิฉัน ได้คุยกับพระก็เลยถามว่าพี่อีกคนหนึ่งจะเป็นอะไรไหม พระท่านก็บอกว่าเองไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกเขามีคนช่วยเหลืออยู่เองควรเป็นห่วงตัวเองดีไหม ถ้าเองผ่านคืนนี้ไปไม่ได้เองก็คงได้ตามหมอเพื่อนๆของเองไปพอพูดจบลุงได้ยกโลงศพเก่าๆมาวางแล้วบอก ว่าคืนนี้เองต้องนอนในโรงศพผีตายโหงเวลาประมาณ6 โมงเย็นดิฉัน ได้เข้าไปในโรงศพตัวของดิฉันถูกพันด้วยผ้าดิบพนมมือถือดอกไม้ธูปเทียนทำเหมือนเป็นคนตาย แล้วลุงก็ยกโรงของดิฉันไปไว้ที่หนึ่งแต่ตอนนั้น ไม่รู้ว่าได้ยกโรงศพไปว่างที่ไหน เมื่อเวลาผ่านสักระยะหนึ่งจากเสียงที่เงียบสนิทหมาก็เริ่มหอนกันเสียงลมค่อยๆพลัดเข้ามาดิฉันได้ยินเสียงคนเดินรอบๆโรงศพตอนนั้น รู้สึกกังวลจิตตกกลับสิ่งที่เกิดขึ้นนอบๆดิฉัน รู้สึกเหมือนมีคนมานอนข้างๆโรงศพหันหน้าเข้ามาหาดิฉันแล้วสวดภาษาเขมรใส่ ตอนนั้นพยายามตั้งสติสวดมนต์แต่ก็มีอะไรบางอย่างค่อยๆขึ้นมาอยู่บนโรงศพแล้วทุบโรงศพที่อยู่ด้านหน้าของเราเสียงทุบเริ่มดังขึ้นดังขึ้น เรื่อยๆจากเสียงทุบกลายเป็น เห็นเสียงกรีดร้องช่วงเวลานั้น เรารู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปช้ามากได้แต่หลับตารอให้ถึงเช้า พอถึงตอนเช้าลุงก็มาเปิดโลงศพออกดิฉันลุกขึ้นมาเห็น บริเวณรอบๆเป็นเหมือนหลุมศพเป็นเหมือนป่าช้า ดิฉันก็ไม่ถามอะไรมากต่างพากันกลับที่ไปวัดดิฉัน ได้อาบน้ำมนต์ตอนนั้นดิฉัน รู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจพระท่านได้บอกว่าเขาไม่มายุ่งกับเองแล้ว และเองสบายใจได้แล้ว เราก็เดินทางกลับบ้านปกติไม่มีเสียง ไม่มีสิ่งแปลกอะไรเกิดขึ้นกับตัวดิฉันแล้ว ส่วนพี่หัวหน้านั้นดิฉันมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นคนมีองค์ค่อยช่วยเหลือปกป้องเขา หลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆ ได้จบลงพ่อแม่ของน้องแฝดได้มาหาดิฉันที่บ้านได้มาบอกดิฉันว่าฝันถึงน้องฝาแฝดในฝันแม่ของน้องแฝดได้เล่าให้ฟังว่าเห็นน้องแฝดทั้งสองคนอยู่ที่บ้านหลังงอหนึ่งพยายามขอความช่วยเหลือน้องฝาแฝดพยายามหนีออกมาแต่ก็หนีออกมาไม่ได้ดิฉันคงคิดว่าน้องทั้งสองยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นดิฉัน จึงได้ตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้น อีกครั้งก่อนนอที่จะกลับไปบ้านหลังนั้นอีกฉัน ได้โทรศัพท์หาเจ้าของบ้านพักแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ฉันเลยหาข้อมูลต่างๆ ในอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีว่ามีอะไรเกิดที่บ่อ ฮ้างหลังนั้นหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีข้อมูลของบ้านหลังนั้นเลย ดิฉันได้โทรหาพี่หัวหน้าเล่าเรื่องราวให้เขาฟัง และได้ชวนกลับไปที่นั้นกันเราตกลงกันว่าจะเดินทางไปที่บ้านหลังนั้นอีก ในขณะที่เรากำลังเดินทางไปบ้านหลังความรู้สึกแปลกๆได้กลับมาอีกครั้งเราสองคนได้ไปสอบถามข้อมูลต่างๆภายในจังหวัดแต่ก็ไม่มีใครทราบข้อมูลของบ้านหลังนั้นเลยพี่หัวหน้าได้บอกว่ายังจำชาวบ้านเราถามทางกันตอนแรกได้ไหมเราไปถามที่นั้นกันในขณะที่เราเดินทางไปหาชาวบ้านฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกทีบรรยากาศรอบตัวทำให้รู้สึกกลัวแบบบอกไม่ถูก เราได้ตะโกนเรียกชาวบ้านอยู่นานจนมีชายแก่ๆคนหนึ่งมาเปิดประตูแล้วเดินมาหาเราสองคนพอชายแก่ได้เห็นเราเขาก็ทำหน้าตกใจพยายามมองหาอะไรสักอย่างชายแก่ได้บอกกับเราว่าพวกเองกลับไปเถอะเองมากันที่นี้อีกทำไมชายแก่พูดเสร็จได้รีบเดินกลับเข้าบ้านแต่พวกเราสองคนก็ยังตามไปชายแก่ได้พูดอีกว่าพวกเองสองคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านหลังนั้นใช่ไหมข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นพวกเองกลับไปซะเถอะ